สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตาม yasothara s สิริภาประภากรค่ะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่ปราสาทเขาโล้นนะคะ ตั้งอยู่ที่ จังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งบริบทนะคะ จะเป็นปราสาทสามหลัง นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะนู่นก็จะเป็นฝั่งทางนู้นก็จะเป็นอีกหลังหนึ่ง ซึ่งแต่ละหลังนะคะซ้ายขวาเนี่ยเราจะเห็นฐาน ฐานเหล่านี้ใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรมนะคะ ที่เราเห็นเป็นจุดดวงนี่นะคะ เป็นการเป็นเพื่อดูฤกษ์ยาม เพื่อดู วันเวลาหรือด้านโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็การโคจรของดวงดาว และถือว่าเป็นฐาน แห่งการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยนะคะ ดังนั้นปราสาทเขาโล้นเนี่ยตั้งอยู่บน ภูเขาเล็กๆนะคะ ไม่สูงมาก บันไดขึ้นนะคะ เป็นบันไดแบบธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรให้สวยงาม ถือว่าเป็นเทวสถานนะคะ ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาแด่พระศิวะเทพ และได้ถูกการ ดูแลปรับปรุงแล้วก็ ซ่อมแซมจากกรมศิลปากรที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะตัวบันของปราสาทนะคะก็ได้ คืนมานะคะ ซึ่งตัวองค์จริงหรือบันจริงนั้นก็ได้ตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการข้อมูลนะคะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่ศูนย์บริการข้อมูลปราสาทสะดอกก๊อกธมนะคะ ดังนั้นถิ่นนี้เองจึงเป็นถิ่นกำเนิดนะคะของ ความ งดงามที่อยู่บนภูเขานะคะ ที่เหล่าพราหมณาจารย์ แล้วก็เหล่าบรรพบุรุษเนี่ยได้พยายามสรรสร้างแล้วก็พยายามสร้างเทวสถานเนี่ยขึ้นมาเพื่อไว้เป็นศาสนสถานแล้วไว้สำหรับการกราบไหว้บูชาและอุทิศต่อองค์พระศิวะเทพนะคะ นี่จึงถือว่าการที่เราได้ขึ้นมาบนที่สูงนะคะ ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการรับพลังจากเทพเจ้านะคะ มาปรับเปลี่ยนสมดุลของร่างกาย และมาเพิ่มพลังทางบวกให้กับจิตวิญญาณของเราเอง เราก็จะสำเร็จความปรารถนาแล้วก็ มีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ